คุณเห็นอะไร ใช่ครับ คุณเห็นจักรยาน แต่คุณรู้ไหมครับว่าจักรยานคันนี้สร้างขึ้นมาเพื่อคนกรุงเทพโดยเฉพาะ
จักรยานที่เหมาะกับถนนกรุงเทพนี่มันเป็นยังไงครับพี่กั้ง
ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ากรุงเทพเนี่ยมันมีสภาพถนนที่หลากหลาย
อืม
คือเรามีลักษณะของกายภาพเมืองที่แปลกๆนิดนึงคือเราจะมีถนนแบบเกือบจะไฮเวย์ประมาณ 5-6 เลน
อืมอืมครับ
เรามีซอยเล็กๆ เรามีถนนที่ผิวทางไม่ดี เรามีฝาท่อ เรามีหลุมบนถนนที่ซ่อมไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นจักรยานที่จะเหมาะสมในการใช้กับสภาพเส้นทางแบบนี้เนี่ยมันจึงต้องมีความสามารถที่จะไปในเส้นทางแบบนี้ด้วยคุณสมบัติที่อยู่ในตัวมันเนี่ยที่หลากหลายพอเป็น require ของ
อืม
กรุงเทพที่ต้องมีจักรยานที่เหมาะสม
ครับ ครับ
เสือหมอบนั้นเหมาะกับทางเรียบ เสือภูเขาเหมาะกับทางขรุขระ จักรยานทัวริงเหมาะสำหรับขนสัมภาระ ถ้าคุณคิดจะออกแบบจักรยานสักคัน สำหรับใช้งานในกรุงเทพ คุณคิดว่าจักรยานคันนั้นควรจะเป็นยังไง
อันแรกเลยต้องมีความคล่องตัว เพราะคล่องตัวในที่นี้หมายถึงว่าเราสามารถที่จะซอกแซกไปตามการจราจรเนี่ย ได้อย่างง่าย อันที่สองคือความสามารถในการ
ครับ
สมบุกสมบันได้ในระดับหนึ่ง
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกพื้นผิวถนนก็ดีพื้นผิวบาวิถีเราไม่ได้เรียบกริบต่อมาก็คือความไหลความไหลก็คือว่าเมื่อรถขึ้นรถจักรยานเราปั่นขึ้นไปถึงความเร็วระดับที่เราต้องการแล้ว
ครับ
ยกอย่างสมมุติว่า 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถสามารถที่จะ maintain speed นั้นไปได้โดยที่เราไม่ต้องออกแรงมาก อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือการเร่งแซง สมมุติว่า เราไปเจอรถประจำทาง
อืมอืม
จอดป้ายอยู่เนี่ย แล้วถ้าเราหยุดรอนะฮะแล้วก็ออกตัวพร้อมกันเนี่ยโอ้เราจะต้องสูดดมควันดำจากท้ายรถเมล์เนี่ยเต็มปอด เพราะฉะนั้นเราต้องบางจังหวะต้องเร่งแซงออกไป เพื่อจะไปข้างหน้าให้ทันและปลอดภัย
ครับ
หรือบางทีเนี่ยเราต้องขึ้นสะพานบางเช่นเราบ้านเราอยู่ข้ามไปฝั่ง จากฝั่งพระนครไปฝั่งธนเราต้องส่งกำลังได้ดี
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเบรกคุณสมบัติทั้งหมดนั้นน่ะถูกศึกษาว่าเกิดจากอะไรบ้างในจักรยานวัสดุ geometry หรือมุมองศาต่างๆ ของสัดส่วนของเฟรม ส่วนผสมของอะไหล่ที่นำมาใช้อีกหลาย ๆ เรื่องที่ถูกใส่เข้ามาเพื่อที่จะทำให้จักรยานคันนี้มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนตามที่เราคิดว่ามันควรจะต้องเป็น
อืม